สวัสดีครับพ่อชุ่มครับ
ครับสวัสดีครับเขยอีสานใต้
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับท่านผู้ชม มาเจอคุณพ่อชุ่มพอดีครับ คุณพ่อชุ่มท่านผู้ชมหลายๆท่านคงจำคุณพ่อชุ่มได้เนาะครับ ที่คุณพ่อชุ่มเคยเล่าแนวทางความฝันครับ ให้ในช่องเขยอีสานใต้ครับ ก็คือหลายงวด ก็คือเมื่อปีกายเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ที่ผ่านมาแล้วก็คุณพ่อก็ย้ายจากหมู่บ้านนี้ครับ ไปอยู่อีก
อยู่ละลมครับ
อยู่บ้านละลมเนาะ
ครับผม
ไปอยู่อีกที่นึงก็เลยไม่ได้เจอกันครับท่านผู้ชม
ครับผม
แล้วก็ช่วงนั้นคุณพ่อก็เล่าคลิปก็ฝันก็ค่อนข้างที่จะแม่นครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็นานแล้วที่ไม่ได้เจอกันเนาะครับ ช่วงนั้นที่ติดต่อคุณพ่อชุ่มไม่ได้ก็คือคุณพ่อก็ไม่มีโทรศัพท์
ครับ
ครับ แต่ตอนนี้มีแล้ว
มีแล้วครับ
เห็นผมถามวันนี้ก็คือมีแล้ว
มีครับ
ครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเนาะ ผมก็จะขอเบอร์คุณพ่อไว้ด้วยเนาะเผื่อติดต่อกันต่อไปครับ
ครับผม ครับ ครับ
คุณพ่อก็วันนี้ก็มาเจอกันโดยบังเอิญอีกแล้ว ครับ
<laughs>
พ่อมาเห็นหยังครับมื้อนี้ครับ
ไอ้มือนี้ผมมาหาขายพัดลมซ่อมพัดลมครับ
ก็คืออาชีพเดิมของคุณพ่อเนาะ
แม่นครับผม
ครับ คือเป็นช่างซ่อมพัดลมครับ แล้วก็ซื้อพัดลมเก่าไปซ่อมแล้วก็มาขาย
ไปซ่อมซ่อมแล้วมาขายครับผม
ครับ คุณพ่อก็ขยันมากครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะคุณพ่อชุ่มบอกว่าเจอเขยอีสานใต้พอดีแล้วก็ฝันดีมากเลยแล้วก็อยากเว้าสู่
แม่นครับ แม่นครับ พี่น้องฟัง
FC ในช่องของเขยอีสานใต้ฟังเพื่อเป็นแนวทางเนาะพ่อ
ครับ
ครับ เพื่อเพิ่นสิได้มีโชคมีลาภนำ
ครับ
หรือว่าถ้ามักค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะพ่อ
ครับผม
ครับครับโอเคครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อชุ่มเว้าความฝันให้ฟังแหน่ครับ ว่าฝันว่าจังไดครับ เหตุการณ์ในความฝันครับผม
โอ้ครับก่อนสิเบ้านั่นผมก็ขอสวัสดีพี่น้องก่อนครับ
ครับ
เออ ก็คือผมฝันว่าไปทำบุญในวัดครับ
ครับ
ไปทำบุญในวัด เฮ็ดมาแล้วก็ พอดีพระเพิ่นให้บักขาม3หน่วยครับ
ครับ
ให้บักขาม3หน่วยก่อนผมสิกลับ บัดนี้พระก็มาจับมือผมครับ
ครับ
มาจับมือผม
อืม
ผมก็เลยพระนี่ติดเป็นหยังน้อผมว่า เพราะว่า853นี่แหละคือเลข3บ่ให้ถิ่มครับ
ครับ
บ่ให้ถิ่มครับ853กับ93ครับผม
อ๋อ คือพ่อสิตีเลขให้เลย แล้วก็ฝันบ่ยาว
แมน ฝันบ่ยาวครับฝันสั้นๆครับ
ครับ ไอ้วัดนี้วัดใดครับพ่อที่พ่อไปทำบุญนะครับ
แต่ผมก็บ่ฮู้ครับผมว่าผมไปด้วยความฝันมันบังเอิญนะครับ
ครับ
ก็ไปเรื่อยๆนะครับผมไปทำบุญนำวัดครับ
แล้วพ่อพระที่พ่อเพิ่นมาจับมือพ่อนี่พ่อรู้จักเพิ่นบ่
บ่ครับบ่ฮู้
ก็คือเหตุการณ์ในความฝันนี่บ่รู้จัก
ในความฝันมันเรื่อยๆครับ
อืม
บ่ฮู้เลย
ครับครับ
แต่ผมทำบุญในวัดครับ
ครับ แปลว่าฝันนี่คือต้องตีจากปริศนาความฝันเอา
แม่นครับ
หลวงตาเป็นหลวงตาพระ หลวงตาหรือว่าหลวงพ่อ
ก็พี่ลุงตาหนักมากกลัวครับ
หลวงตามากกว่า
เพราะเราก็เฒ่าแล้วนะ
ครับครับหลวงตาให้มะขาม3หน่วย
สามหน่วย
คือคุณพ่อชุ่มนี่ ไป ขอเพิ่นบอกครับในความฝันขอมะขามเพิ่นบอก
บ่ครับไปทำบุญซื่อครับเอาเขาไปจังหันเพิ่นซื่อ
ครับ
แล้วก่อนสิกลับก็ลาเพิ่นกลับเพิ่นก็เลยให้มะขามสามหน่วยน่ะนะครับ
ครับ
ให้มะขามมาเพิ่นก็เลยมาบัดนี้เพิ่นก็ขอจับมือ
อืม ครับ
เพิ่นเลยขอจับมือเพิ่นก็ได้จับน้ำลาวอีหลี
ครับ
ก็เลยอำลาเพิ่นกลับบ้านครับก็แค่นี้แหละครับ
อ๋อ ครับครับตัวเลขคือตัวนี้เลยเนาะที่คุณพ่อ
แม่นครับ
ขอเบิ่งเลย ครับท่านผู้ชมครับไอเสียงที่ว่ายิงปืนดังปังปังปังนี่คือเขาเผาศพครับถ้าเสียงดังเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเนาะพ่อ
เผาผี <laughs> เผาผี แม่น
เพราะว่ามาถ่ายทำอยู่ไกลๆเมรุ
ครับผม
ครับ คือคุณพ่อมาหาซื้อของเก่าพอดีครับ
ครับ
ซื้อพัดลมเนาะพ่อ
มาขายพัดลมซื้อพัดลมครับ
ครับครับ อันนี้คือตัวเลขครับตัวเลขของคุณพ่อชุ่มครับแนวทางครับคุณพ่อตีไหผ้ากับ8ครับ แล้วก็มือประจับมือคุณพ่อชุ่มครับคุณพ่อชุ่มก็เลยตีใส่เลข5ครับ
ครับ เลขห้าครับผม
แล้วก็ 3นี่คือมะขาม3 ฝัก
คือมะขามสามหน่วยครับ
3หน่วยเนาะแล้วก็ 93นี่คือบางคนก็ตีพาเป็นเลข9ที่คุณพ่อเว้าสู่ผมฟังเนาะ
แม่น ครับ
คุณพ่อก็เลยกันเลข9ไว้เป็น93 ครับ
แม่นครับ 93
แต่เลข3นี่บ่ทิ่ม
เลขสามบ่ให้ถิ่มครับบ่ให้ถิ่มครับบ่ให้
ครับเพราะว่าเพิ่นให้มะขาม3หน่วยเนาะ
แม่นครับ
ครับ ถ้า853ถ้าตัดก็สิเป็น85 83แล้วก็
แม่น ครับ
53ครับ พ่อแล้วอายุพ่อชุ่มนี่ปีนี้จักปีแล้วครับพ่อ
มันกับบ่ทำเก่าบ่กับ64ครับ
พ่อชุ่มคือปีนี้อายุ64ปี
ครับผม
ครับ
ถ้าปีหน้าก็60 65ล่ะ
ครับ ปีนี้64เนาะพ่อ
แม่นครับแม่น
ครับเพราะว่าพามาจับมือพ่อเนาะเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นถามเบิ่งว่า
แม่นครับ เพิ่นขอจับมือแน่ก่อนสิเมื่อเพิ่นว่าผมก็เลยจับมือกับเพิ่น
ครับ ครับ มาบ่นี้อาจจะเกี่ยวกับอายุพ่อก็ได้เนาะเดี๋ยว
ก็บ่แน่ครับผมก็บ่ฮู้ครับแต่หมายเลข3บ่ให้ถิ่มครับ
ครับ ครับมักแห้งแม่นบ่ครับพ่อเลขนี้
บ่ให้ถิ่มแต่เลข 3มักแห้งครับมักแห้ง
คือเด่น3นี่พ่อมักเลยมี3 แน่นอน
แม่นครับ
บักขามที่ พาให้
เพิ่นให้มา3หน่วยครับ
ครับครับโอเคครับ แต่คุณพ่อชุ่มนี่บอกผมว่าคุณพ่อบ่ซื้อเลขเนาะ
ครับ แต่ตัวนี้ฝันเมื่อคืนนี่ครับผม
ครับครับโอเคครับ
คือมันแน่วแน่นะ
ครับพอเจอกันปุ๊บก็เลยเอิ้นใส่ผมเนาะ
ครับ
ครับโอเคเพื่อ คือดวงมันสมพงษ์กันเนาะพ่ออาจสิเลขเขาก็ได้
แม่น ครับผม
ครับเพราะว่าโดนๆมาเว้าเที่ยนึง เสร็จจากนี้แล้วก็สิไปไสต่อครับพ่อ
ผมว่าจะไปกินข้าวเฮือนเอื้อยครับ
อ๋อซอย
ซอยที่เขยอีสานใต้ลงไปนั่นล่ะ
ที่ว่า ครับ ก็คือแม่แหววเนาะ
แม่น
อ๋อครับครับมาแวะกินข้าวบ้านเอื้อยก่อน
ครับผม
แล้วก็ค่อยสิเดินทางต่อแม่นบ่ครับพ่อ
ครับ
โอเคครับ
ครับผม
ก็มีตามนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับขอให้เลขของคุณพ่อให้แนวทางมาขอให้เขา
ให้โชคให้หมานครับ
ขอให้แตก3ตัวเนาะพ่อ
ครับผม
ครับครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ853กับ93ครับแนวทางความฝันตัวเลขของคุณพ่อชุ่มครับนานๆจะได้เจอกันแล้วก็มาเล่าความฝันให้ฟัง ครั้งหนึ่งเนาะพ่อ
ครับผม
ตัวของคุณพ่อเองก็คือส่วนมากแล้วเวลาฝันก็จะบอกเลขคนที่รู้จักแต่ตัวเองไม่ซื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ ก็ขอให้แตก3ตัวนะพ่อนะ
ครับ
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆรวยๆครับคุณพ่อมีอะไรจะบอก FC ไหมครับ
ก็ผมก็ขอสวัสดีก่อนครับ ก็คือจังไหนจังไหนกับผมฝันมาแบบนี้
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนที่เบิ่งคลิปเขยอีสานใต้ ให้พิจารณาเบิ่งว่าอันใดมันที่พ่อ ใกล้เคียงที่ความฝันผม ก็ให้พิจารณาซอยผมแน่ คือผมฝันมาจังสี่ผมจังสี่จังไดนะ
ครับครับ
ก็ผมก็บ่มีหยังหลายแล้วครับขอสวัสดีคร
ขอับคุณครับ
บ